อัปเดตตัวละครชูล่ากันหน่อยนะครับ ว่าตัวละครชูล่าของ Zixma มีการอัปเดตของสวมใส่หรือว่าวิธีการเล่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาถึงสาม preset เลยนะครับ ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ในการเอาไปสานต่อของการเล่นชูล่านั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับเป็น อี พี ที่สองละ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งเว็บและ ไลน์ เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Zixma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ จี วี ไอ พี นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรมสี่นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับ ว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นึกถึง ยู จี Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของการอัปเดตชูล่าเป็น อี พี ที่สอง ของ ไอ ดี Zixma นะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ Zixma ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปที่ อี พี สาม แล้วกันนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ดูในส่วนของ อี พี หนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้มุมขวาบนนะครับ เป็นแนวทางการเล่นตั้งแต่ต้นเลย มากันที่ preset แรกนะครับ preset ที่ใช้ประจำนะครับ ก็คือ preset ปาบอลนะครับ ไปดูที่ตัวค่า status ก่อนนะครับ Zixma ก็จะอัพมาเป็นแบบนี้นะครับ เน้นไปที่ strength ตันนะครับ มี VIT แล้วก็มี INT นะครับ อาจจะอัพ INT เพิ่มเพื่อเพิ่มค่า MDEF อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของสวมใส่นะครับ Zixma ใส่มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มือมานะครับ ยังไม่ทันได้เจาะรูเลย อันนี้คือตัวการ์ดหรือตัวของสวมใส่เนี่ย Zixma ใส่เท่าที่ Zixma หาได้หรือเท่าที่ Zixma มีนะครับ เผื่อคนดูอาจจะหาได้เยอะกว่า Zixma ก็ลองใส่ใส่เพิ่มเข้าไปนะ อย่างเสื้อสายปาบอล Zixma ก็ใส่เป็นตัวแซนเข็มนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกการ์ดงูหนักดาวหรือว่าเป็นการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้ในแต่ละคอนเทนต์ก็สลับสลับกันไป Zixma ก็มีการ์ดสลับประมาณนี้นะครับ ส่วนผ้าคลุมเนี่ยนะครับ ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมเจาะเกราะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการ์ดแจ็คนะครับ แล้วก็มีการ์ดแจ็คยัสมุดอีกใบหนึ่งเป็นสองใบนะครับ กันไฟรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการ Recovery ไฟด้วยนะฮะ ส่วนรองเท้านะครับ Zixma เลือกมาเป็นรองเท้า Academy Attack นะครับ ที่เป็น Physical นะครับ Physical Attack นะ แล้วก็ มีการ์ดเฟลัสตัวนี้นะครับ มีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแหวนนะครับใส่แบบนี้เลยการ์ดยังไม่ทันได้หาใส่เลยนะแต่มีการออฟความทรงจำหมดแล้วนะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพนะครับอ่ะลืมบอกนิดนึงว่าเสื้อออฟแมวเป็น Ignore Def สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนออฟแมวอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็ดูตรงนี้เอาเลยแล้วกันนะครับเนี่ยก็เลื่อนๆให้ดูครับแหวนก็เป็นแบบนี้ออฟแมวแบบนี้นะครับ ส่วนของสร้อยก็เป็นสร้อย Ignore นะครับออฟแมวประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่การ์ดที่เป็นการ์ดฟรีอยู่เลยนะครับในส่วนของสนับซิกมาก็ออฟเรียบร้อยแล้วนะครับออฟแมวประมาณนี้มี melee physical นะครับเลเวลสามอยู่ที่ Attack เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของการ์ดพีโอนี่การ์ดวัวนะครับแล้วก็มีการ์ดวัวยักษ์สมุทรด้วยแล้วก็มีของเปลี่ยนประมาณนี้นะครับก็สลับสลับกันไปตามแต่ละคอนเทนต์ครับหน้ากากก็ยังออฟแมวประมาณนี้นะครับเป็น damage ครับ ส่วนปากก็ประมาณนี้นะครับ ออฟแมวประมาณนี้ ปีกนะครับปีก Attack สีแดงนะครับออฟแมวหางก็เป็นหางตัวหางฟ้านะครับออฟแมวประมาณนี้เลยนะครับส่วนมากซิกมาจะเน้นเลือดกับ Attack เป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ตอนนี้ตัวละครซิกมาก็จะมีเลือดในสายปาบอลนะครับอยู่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหมื่นหกพัน เลยนะครับมาดูในส่วนของ skill นะครับนี่ครับ skill ก็จะเซตประมาณนี้เลยครับถามว่ามี point เหลือลงอะไรลงตัวนี้เลยนะครับอ่ายิ่งประมาณว่ายิ่งเลือดมัน low ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีความถึกเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว point ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัพไปทางฝั่งขวาตรงนี้ครับแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะ Hell Gate อัพเต็มแล้วนะครับก็ให้ดูตารางการอัพของ Sigma แบบนี้ได้เลยนะครับก็จะอัพมาทางฝั่งขวาตรงนี้อาจจะอัพอย่างนี้ไปนะครับให้เป็นเลเวลสามแล้วก็มา Gentle Touch เอาไว้เอาตัวรอด นะครับอ่าส่วนของ Gentle Touch อันแรกเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่เวลาเราติดสถานะ Freeze Stone Sun นะครับเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะคลายสถานะนั้นแต่โอกาสติดเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนติดสถานะพวกนั้นมันสามารถกดได้ใช้ลูกบอลด้วยนะครับไล่ Rising ให้เต็มก่อนนะครับทีนี้นะฮะในส่วนของอื่นๆเนี่ยซิกมาก็เลื่อนให้ดูว่าซิกมาอัพประมาณนี้อันนี้คือสายปาบอลนะ นี่เพื่อนๆก็แคปภาพไปแล้วกันนะครับ นี่เราอาจจะเซต auto เอ บี เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าซิกมามีพีทเดินตามซิกมาก็เลยไม่ค่อยเซต auto เอ บี แย่งกัน เอ บี นะครับประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ถึงกับขั้น master อาจจะเซต เอ บี เข้าไปอย่างนี้ครับก็จะมี Rising อย่างนี้เนาะเผื่อโลโก้บังแล้วก็ตัวเนี่ยครับปาบอล เอลเกตนะครับแล้วก็ A แบบนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของเฟืองกันต่อนะ ส่วนของเฟืองตอนนี้นะครับมี point เหลือเยอะแต่เฟืองอ่ะไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับก็วิธีการอัพเลยนะครับมาสองจุดด้านบนตรงนี้นะครับ เอาตัว Finger Offensive ตรงนี้นะครับสองจุดนะครับ แล้วก็อัพมาซ้ายล่างตรงนี้ Finger Offensive สองจุดนะครับ อัพยาวมาเลยนะครับอ่าอัพยาวให้บอทอัพให้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จากตรงกลางเนี่ยนะครับ ออกมาด้านขวาตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวนี้ครับ Finger Offensive Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ หนึ่ง จุด สอง จุดนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง Finger Offensive สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราอัพ Finger Offensive สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะผ่านในส่วนของ Finger Offensive Quick Cast อยู่แล้วนะครับอ่ะตรงนี้ สอง จุดนะครับ เสร็จแล้วเราพยายามเลื่อนมาด้านขวาครับ อัพตัว Hellgate Damage หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนี่ยเก็บ Hellgate Damage หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก็บยาวๆเลย Gate Damage หกเปอร์เซ็นต์ Hellgate Damage หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บให้ครบ หก จุดเลยนะ ในส่วนของ Hellgate Damage หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะชื่อว่าอ่า Hellgate Strong นะครับ เราก็อาจจะเลื่อนลงมาตรงนี้เป็น Hellgate Strong นี่สังเกตว่ามันจะมีอยู่ หก จุดนะครับ แล้วก็อัพให้เต็มนะครับตรงนี้ยังไม่ได้อัพก็กดไปครับเรียบร้อยครับอ่ะส่วน point ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ คนดูก็อาจจะหาอัพในส่วนของ Node Attack นะครับ หรือว่าการเป็น Low Life Hellgate ก็ได้แต่มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะแบบเก็บจุด Attack ไปก่อนรอ Sigma อัปเดตเป็น อี พี ที่ สาม นะ อันนี้คือในส่วนของ Preset Hellgate นั่นเอง แล้วก็ปาบอลนะครับ อารมณ์การเล่นมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ป้ายบอลนะครับ เอ บี ครับเสร็จแล้วก็ทำการปาบอลอ่ะปาบอลประมาณนี้แล้วก็มีการแบบ Hellgate ปาบอลมันก็จะรัวๆนะครับ อันนี้เป็น preset หลักที่เอาไว้ลง dungeon หรือแบกคนดูประจำนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น preset นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู preset ที่ สอง กันครับ มากัน preset ที่ สอง นะครับ preset นี้จะเป็น preset hybrid นะครับ ของสวมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนก็ตรงที่เป็นเสื้อนะครับ เสื้อเป็น Stud Coat นะครับ แหวนก็จะเป็นแหวน Stud Ring อันหนึ่งนะครับผม ก็เสื้อก็ใส่การ์ดเป็นการ์ด Archer Scale นะครับบวก Attack นะครับ เราจะไม่ใส่อะไรที่เกี่ยวกับ Ignore นะครับ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนผ้าคลุมก็ได้แล้วแต่คนดูจะหาผ้าคลุมมานะครับ ก็ใส่ของประมาณนี้เลยนะครับ การ์ดก็เป็นการ์ดเดิมๆนั่นแหละนะครับ แต่เรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่า ในส่วนของ skill นะครับอ่าการเซต preset นะครับ ก็ยังคงเป็น preset เดิมในช่อง auto skill นะครับ ก็คือการ Rising นะครับปาบอลนะครับ แล้วก็ Hellgate แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการอัพที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้อ่าอ่านี่ก็อาจจะอัพเต็มครับอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองที่เป็นมองก็อัพแบบนี้นะอ่าแล้วตอนเป็นแชมเปี้ยนอัพแบบนี้ครับสังเกตว่าอาชูจะเต็มนะ กับ preset ที่แล้วอาชูไม่เต็มนะฮะจะเป็นไฮบริดนะ ตรงนี้จะเป็นปาบอลผสมอาชู ครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายอัพแบบนี้เลยนะครับ ที่เหลือเราอาจจะอัพ Gentle Touch ก็ได้นะครับ เพื่อเอาตัวรอดนะครับ หรือว่าอยากถึกก็ได้นะครับ ก็อาร์ตอัพ Near Death ตรงนี้ก็ได้ Near Death Awake ตรงนี้ครับ อัพให้เต็มไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้น Gentle Touch ให้เต็มก็ได้ถ้าหากว่าพอยพอ ตอนนี้ซิกมายังพอยไม่พอนะครับ ถ้าจะอัพก็อัพให้เต็มเลยเปอร์เซ็นต์การแก้สถานะจะได้เยอะนะครับ ก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า preset เนี้ยเราจะกดอาชูมือนะครับอ่าอาชูมือนะครับ เอ บี เราอาจจะมาเซตตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ จะมี Rising นะครับ auto ปาบอลนะครับ แล้วก็ Hellgate นะครับ แล้วก็ Blessing นะครับ ส่วนอาชูอาชูมือเอา Kelly Kelly มือเอานะครับ ถามว่า preset นี้ใช้กับอะไร ใช้กับล่าบอส map นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องไฮบริดนะครับ ก็ปาบอลเนี่ยนะครับ damage มันแคบกว่าอาชูล่าอาชูล่า damage มันกว้าง แล้วก็ damage มันเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่เราต้องการล่าบอสตัวสำคัญสำคัญ แล้วก็มันมีการแข่งขันนะครับ เราจะสามารถใช้อาชูปิดบอสได้อย่างแม่นยำนั่นเอง เพราะ damage มันค่อนข้างกว้างนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของ preset hybrid นะครับ เอาไว้ล่าบอสใน map นะครับ แต่ถามว่าตัวแบกก็คงเป็น preset แรกที่เป็น preset ปาบอลแบก dungeon นะครับ เรามาดูในส่วนของ status นะครับ status ซิกมาก็อัพมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จริงๆ status ตัวนี้ต้องแก้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือการลด VIT แล้วไปเอา INT นะครับ ก็อันนี้ซิกมายังไม่ได้แก้เลย ก็เพื่อนๆก็แก้กันเอาเองแล้วกันเนาะ เป็น Strength ตันนะครับ แล้วก็ INT ตันๆหน่อยแล้วค่อยมาอัพ VIT นะครับผม ประมาณนี้ preset นี้เนาะ ในส่วนของตัวที่เป็น rune นะครับ จะมีการอัพเปลี่ยนไปนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ แน่นอนว่าปาบอลเรายังคงเล่นอยู่ก็คือ สอง จุด refresh ตรงนี้ อ่า ก็ตรงนี้นะครับ refresh of finger ให้มันเต็มนะฮะ เสร็จแล้วอัพอะไรต่อใช่ไหมครับ ก็ยังคงปาบอลแรงอยู่นะฮะ ด้านขวาตรงนี้นะครับ เรามาอัพตัว Finger Offensive Empower นะครับ สามจุดหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ตรงนี้นะครับ ที่เหลือให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Ashura นะครับ หาตัวที่มันเป็น node Ashura นะ ชื่อว่า Ashura Strike Empower นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีจุด สาม จุดด้านล่างตรงนี้นะครับ อัพให้เต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วขึ้นไปด้านบนมี สอง จุดตรงนี้ซิกมายังมาไม่ถึง เพราะว่าเฟืองอาจจะไม่พอนะ ก็ไปเก็บตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ด้านซ้ายนะฮะสองจุดตรงนี้นะครับ ก็ตามจุดที่ตัวเกมแนะนำเลยอย่างนี้นะครับ เราอาจจะอัพได้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะเนี่ยนะครับ คือด้านซ้ายเนี่ยทุกจุดเนี่ยพยายามขึ้นมาให้ถึงแล้วกันครับ ก็พยายามเก็บเฟืองเนาะมาใช้เฟืองค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอัพไปอย่างนี้หรือว่าอัพอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเลยปึ๊บครับก็เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องเก็บเฟืองที่เหลือเพื่อที่จะมาอัพสองตัวนี้นะครับนี่นะฮะได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับหนึ่งจุดตรงนี้มาถึงก็อัพได้ เอาเป็นว่าตัว preset rune ที่เป็นไฮบริดเนี่ยครับพยายามเก็บในส่วนของ offensive ให้เต็มก่อน แล้วค่อยมาเก็บตัว Ashura ให้เต็มนั่นเองครับ เพื่อที่จะเอาไว้ต่อยจบเก็บ เอ็ม วี พี นะฮะ วิธีการเล่นมันก็จะเป็นการปาบอลเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็ปาบอลอย่างเงี้ย เอ บี เข้าไป บอลเฮลเกตคาร์บอนนะครับ พอคำนวณเลือดบอสจะตายก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับ ปั๊ม เอส พี ให้เต็มแล้วก็ต่อยตึ้มอะไรประมาณนี้นะครับผมใส่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู preset ที่ สาม กันครับสำหรับ preset ที่ สาม นะครับ จะเป็น preset พี วี พี จี วี จี นะครับ จะเป็น preset tank นะครับ ไม่ได้เป็นตัวทำ damage ที่ซิกมาเล่นไว้นะครับ ของสวมใส่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ จะเป็นโล่นะครับ ใส่ในส่วนของโล่แล้วใส่การ์ดนะครับ reduction นะฮะ ใส่การ์ดเป็นตัวตัว senior นะครับ บวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์บวก damage reduct นะครับ ป้องกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เสื้อก็ใส่เป็นเสื้อซัดเหตุผลที่ใส่ซัดเพราะว่ามันกัน fear ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หาการ์ดใส่นะครับ เป็นการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ซิกมาก็ใส่เป็นการ์ดโดเคบิ เพราะว่าจะโดนเจาะธาตุลมค่อนข้างเยอะก็เลยใส่โดเคบิทิ้งไว้ ตัวผ้าคลุมก็เป็นผ้าคลุมเดิมๆอยู่นะครับ ใส่แจ็คกันไฟไว้ รองเท้าจะเป็นรองเท้าเฟรัสเดิมๆนะครับ ก็ใส่ stat ring เพิ่มเข้าไป หรือตรงนี้จะใส่เป็นตัว Academy เลือดก็ได้นะครับซิกมาก็อาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยนะ stat ring ไม่ควรใส่หรอกถ้าเราเล่นสายนี้นะครับ ก็ถอดตรงนี้ออกใช่ไหมอ่ะถอดก็พยายามหาประดับเลือดมาใส่สองข้างแล้วกันนะครับ อย่างซิกมาใส่ไว้ก็เป็นบวกสิบเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นตัวท้ายที่เป็นเลือดเป็น เอช พี อะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่สองอันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นถึกนะครับ ส่วนสนับใส่มาเป็นอันนี้นะครับ การ์ดเราจะใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นเลือดก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นของตัวของ จี วี จี นะครับ ใส่แบบนี้เลยครับที่อัพขั้นสุดแล้วครับตรงนี้อ่ะก็เป็นท้ายป้องกันสัดส่วนใหญ่เลยครับ ไม่มี damage เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ status นะครับ status เราจะอัพเป็น Vit เต็ม Int เต็มเลยนะครับ Vit Def Int M Def ประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูในส่วนของ skill ดีกว่า สายการเล่นนี้จะมีการเล่นที่ไม่ได้กด auto นะซิกมาจะเล่นมือตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว auto เนี่ยอาจจะเป็นแบบ auto เอ บี ทิ้งไว้ auto buff อ่ะนะไม่ต้องเอา damage เข้าไปในตัว auto ก็ได้นะครับ ให้มันแบบ buff หมดมันจะได้แบบ buff ได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องโจมตีนะครับ สายนี้นะครับจะมีการอัพที่แตกต่างกันไปนะครับคลาสอโคอัพมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่อัพตัวเมด mastery ตรงนี้เห็นไหมคือไม่มี damage เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Monk เนี่ยอัพแบบนี้นะแล้วส่วนตัวที่เป็นแชมเปี้ยนอัพแบบนี้นะครับ ส่วนตัวชูล่าเราจะอัพแบบนี้เลยนะครับ อะไรที่เป็น skill ที่เอาไว้ป่วนๆหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เราจะอัพนะครับ เช่นตัวทรานตัวเนี้ยนะเราก็จะอัพให้เต็มเพราะว่ามันแก้สถานะผิดปกติทุก สิบ วินะครับ แล้วก็ Gentle Touch กดแก้สถานะผิดปกตินะครับ หลักๆเลยเราใช้ skill ล็อกตัวนี้นะครับ กับ skill ตัว Lion ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะแบบปล่อยพลังไปนะครับรอบตัวนะครับ แล้วก็จะทำการให้คนอื่น fear นะครับหวาดกลัวนั่นเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใส่การ fear นี่โดนเราแน่นะครับ วิธีการเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือการ เอ บี ให้ตัวเองก่อนนะฮะหรือว่าให้เพื่อนในตี้ เอ บี แล้วก็ไล่ Rising Dragon นะครับอ่า skill เห่าหรือ Lion เนี่ยนะครับ skill ที่สามเนี่ยนะครับ กดไปปึ๊บนี่นะจริงๆมันจะโดนด้านหน้านะครับ เป็น skill หมู่นะ กดอย่างนี้ไป คือเราไม่ได้สนเรื่อง damage นะครับ แต่ว่าเราสนว่าเขาจะติด fear หรือเปล่าแค่นั้น ถ้าเขาติด fear เขาจะวิ่งกระเจิงเลยครับ เอาไว้ปวดนะครับ ส่วน skill ตัวเก่งเราคือ skill เลขห้าเราต้องไล่ Rising ก่อน แล้วเดินเข้าไปแบบรอบตัวกว่านี้ปึ๊บนี่มันจะทำการล็อกรอบตัวเลย แล้วแบบคนรอบตัวเราก็จะเออเลยทำอะไรไม่ได้ เราก็เหมือนกันนะครับ ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วให้คนอื่นทำ damage เราก็แบบทำตัวถึกๆยืนไว้แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก นี่คือ preset เอาไว้ปวดนั่นเองครับ carry ตัวเองได้ด้วย ในส่วนของ rune preset นี้นะครับซิกมาก็อัพแบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านขวานะครับ เก็บในส่วนของ Carry Speed Up นะครับอ่า Carry Speed Up เก็บไปเลย พยายามเก็บ Carry Speed Up ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบตัว node เริ่มต้นเลยนะฮะเนี่ยครับ Carry Speed Up จะมีอยู่ สาม จุดอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะมาอัพในส่วนของตัวเพิ่ม def ทั้งหลายนะครับ Attack เพิ่ม def ทุก ห้าสิบ เนี่ย Attack Def Switch เนี่ยอัพให้เต็มเลยนะครับ อัพให้เต็มก็คือตามเก็บให้เต็มเลย ตรงนี้เราก็จะมาในส่วนของ Gentle Touch ให้ได้ แต่ตอนนี้ Sigma อาจจะเฟืองไม่ถึงหรือเปล่า อัพให้เสร็จนะครับ แล้วก็เก็บตัว Rising Dragon Damage Reduct ด้วย เวลาเราอยู่ในสถานะ Rising Dragon นะครับ มันจะทำการเพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์การ reduction แล้วก็ M damage reduction นะครับ ก็คือทั้งเวททั้ง physical เลย สองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงนี้มีอยู่หลายจุดนะ ตัว Rising Dragon เนี่ยอยากให้เน้นตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากเก็บ Speed Carry แล้วนะก็มาดู Rising Dragon ตัว Fearless ตัวนี้นะฮะนี่แล้วก็มันจะอยู่ด้านขวาเนี่ยหลาย ๆ จุดอยู่ครับก็ใช้เฟืองค่อนข้างเยอะอยู่ จะทะลุมาด้านขวาตรงนี้ได้ ก็อัพให้เต็มแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมตัว Gentle Touch ที่ Sigma เบนไปด้านซ้ายบนตะกี้ก็พยายามอัพหลาย ๆ จุดนะครับ อัพให้เต็มนะ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ Crusade Cursor นะครับ ก็จะทำการลดในส่วนของ cooldown การล็อกนั่นเองนะครับ Crusade Cursor จริงๆ แนวทางของตัวเนี้ยนะครับ ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย Sigma ยังขาดเฟืองอีกเยอะ พยายามที่จะอัพให้ค่อนข้างถึกนะครับ ใครมีแต้มเหลือเยอะนะครับ ก็หา node ที่มันเป็นเลือดเป็น def อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อัพไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็อัพไว้ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับ Sigma นะครับ หลักๆเลยนะครับ เป็นการอัพตัว Rising Dragon Fearless นะครับ แล้วก็อัพ Gentle Touch นะครับ แล้วก็อัพตัวนี้นะครับ Crusade Cursor นะครับ Carry Speed ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ของ preset ตัวนี้ลองอัพอัพกันดูนะ ยังไม่ตายตัวตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับ อัปเดต อี พี สอง จัดให้สาม preset เลย ตรงนี้ก็เป็นแนวทางเอาไปเล่นกันได้นะครับ จะมีบาง preset ที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวซิกมาจะมาแก้ให้ใหม่ที่ อี พี ที่ สาม แต่ว่ากดไลค์ให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะรีบอัพ อี พี ที่ สาม หลังจากของเริ่มมานะครับผม เดี๋ยววันนี้ซิกมาต้องขอตัวลาไปก่อน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ เดี๋ยวว่าเข้ามาถามรายละเอียดเชิงลึกของ preset แต่ละ preset ใน live stream ได้นะครับ ผ่านการกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามสำหรับวันนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ